ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าฉี่รดที่นอน ฝันว่าฉี่รดที่นอนแปลว่าอะไร วันนี้เราก็จะใช้ไพ่ป๊อกแล้วก็ไพ่ ทาโร่นะคะ ทำนายให้ว่า ฝันว่าฉี่รดที่นอนอ่ะแปลว่าอะไร เราจะมาดูเลขนำโชคด้วยไพ่ป๊อกนะ เลขนำโชค สอง สองเก้า สองเก้า นะคะ เลขนำโชคคือสองเก้า ฝันว่าฉี่รดที่นอนเนี่ย เอ๋มองว่าช่วงเนี้ยคุณน่ะกำลังโดนนินทาว่าร้ายอยู่ กำลังโดนนินทาว่าร้ายอยู่ เนื่องจากว่ามีคนอิจฉาในความสำเร็จของท่านนะคะ มีคนอิจฉาในความสำเร็จของท่าน มีคนอิจฉาในความสำเร็จของท่าน ท่านก็เลยโดน โดนนินทาว่าร้ายนะคะ ใบนี้คือโดนนินทาว่าร้าย ทีเนี้ย ไอ้ใบนี้เนี่ยนะ คือมันจะขึ้นติดกับอันเนี้ย เนี่ย ท่านอะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนริษยา แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะพ่ายแพ้ไป ฝันว่าฉี่รดที่นอนเนี่ย ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ การทะเลาะ การทะเลาะวิวาท กับคนอายุน้อยกว่า แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ผู้ชาย ฝันว่าฉี่รดที่นอนเนี่ยให้ระวัง การขัดแย้ง การมีปัญหา อันนี้จะเป็นพวกวัยรุ่นน่ะ นักศึกษา วัยรุ่นนักศึกษา อันนี้ก็คนทำงาน อาจจะมีปัญหากัน อันนี้ก็คือโดนนินทาว่าร้าย เนี่ยโดนนินทาว่าร้ายแต่สุดท้ายก็คืออันนี้เหมือนกับว่าการสิ้นสุดปัญหาแต่อันเนี้ยหมายถึงการสิ้นสุดความสัมพันธ์ อาจจะมีการอาจจะมีการสิ้นสุดความสัมพันธ์ตัวคุณน่ะอาจจะมีการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับเพื่อน แล้วก็รุ่นน้องรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนมีการสิ้นสุดความสัมพันธ์แล้วก็สิ้นสุดปัญหาจากความอิจฉาริษยาที่คุณสัมผัสได้นะคะความอิจฉาริษยาที่คุณสัมผัสได้มันก็เลยทำให้จบแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้ไลน์ติดต่อมาเท่านั้นนะคะเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป